คลิปนี้ต่อกันอีกคลิปเมื่อกี้จานบาสกับน้องเบียร์ขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ ไปคัดเอกสารบนอำเภอ ตอนนี้อยู่ที่กำมะลาไสยร้านนายนโมหมูกระทะกำมะลาไสยครับ
แม่น
แต่บอกเรื่องหมูกระทะเนาะสิพากันไปอยู่เด้ หาฮอดดี้กับปอมแปมอยู่
อ่า
ไปหน้าอยู่ อันนี้น้องเบียร์
มันอยู่หม้องใดครับ
จานบาสสวัสดีครับ
อืม
นามน
อำเภอนามนไกลบ่
อยู่ทางเข้ามมหาลัยกาฬสินธุ์
อืม
จากนี้ไปมกาฬสินธุ์ไกลบ่
อยู่หน้ามน
จากกระไสเฮาไปร้านก็ประมาณสี่สิบห้าโลสี่สิบห้าสิบโล
อืม
อยู่ออกไป ทางไปสมเด็จนั่นละ
อืมอืม
อืมมื้อนี้ใจเกินร้อยอยู่ที่บ้านหนองไผ่เนาะ
จ้ะ
อืม
หนองไผ่กำมะลาไสย
อืมมาเลยพี่น้องกินกินข้าวกินน้ำ
แต่ว่าเจ้าของร้านอยู่บ่นี่
เจ้าของร้านอยู่ วันนี้อยู่ครับ
อืม
พรุ่งนี้มีงาน
ถ้าสมมติว่ามีงานแล้วผู้ใดผู้ใดเบิ่งให้เราเนี่ย
ผู้เบิ่งกะผู้จัดการเล่
อ๋อ
ผู้จัดการเล่กับผู้จัดการยุ้ยแฟนฮอดดี้
อืม อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
แล้วก็เพิ่นสิมีพนักงาน พนักงานของแม่น้องฟิล์มอ่ะพ่อกับแม่น้องฟิล์มมาช่วย
อ๋อจ้ะ
ฟิล์มลำเพลินโชว์เฮาอะ
อ่าน้องฟิล์ม
เห็นว่า
มันเป็นฟิล์มมัน
ฟิล์มไปอยู่อั่นเกรียงไกรเออแต่ก่อนอยู่นั่นน่ะไอ้มื้อนี้เห็นเห็นป๋อมแปมไลฟ์สดบ่พี่น้องเม้นมาแหน่เด้อเห็นไลฟ์สดว่า
เกรียงไกลแล้ว
ทีมงานเสียงวิหกสิแวะไปร้าน
อ๋อ
เสียงวิหกก็น่าจะแสดงใกล้ๆแถวนั้นบ่หรือ หรืองานงิ้วบัวขาวหรือ งานงิ้วบัวขาวนี่เอ้ยงานงิ้วสมเด็จเริ่มวันที่เก้านี่หว่า
อืม
เริ่มวันนี้ น่าจะมีวงไหนไปเล่นที่สมเด็จนี่แหละ
อืม
ก็เลยสิแวะไปร้าน
ช่วงนี้งานงิ้วหลายเนาะ
แม่น
มันเป็นช่วงงานงิ้ว
เทศกาลงานงิ้วช่วงนี้
อืม
เทศกาลงานงิ้ว
หลายแรง
แต่ว่า
เพราะช่วงนี้เราก็มีคือกัน
อืม
ทั้งงานงิ้วทั้งงานหยังแหน่บุ
เห็นอ้ายเลาบอกแต่มื้อว่านั่นล่ะล่ะทักมาบอกไว้ว่าแต่ว่าบ่ได้ไปจักเทื่อบ่มีเวลาตรงกันเนาะ
ครับ
ไม่มีเวลาตรงกันเลยไม่มีเวลาแวะไป
เอ้ย เห็นเบียร์ลงรูป ของอั่นยายผิวครัวแล้วแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืม
สมบูรณ์แบบแล้ว
สมบูรณ์แบบ
เขาคือข้างนอกเอาเป็นไม้ไม้เก่าแป้นเก่ามามาทำระเบียงแทนเพราะว่าเสียดายไหมจ้ะเสียดายไหมอะ
อ๋อ อืม อืม
มาตรฐานอยู่
ก็เลยว่ากลับบ้านพู้นล่ะจั่งสิไปขัดมันแล้วก็ทาสีหน่อย
อืม
อืม
<laughs> เพราะว่าเสียดายแป้นเก่ามันมันเป็นไม้แดงกับไม้จิก แล้วก็ไม้เค็งค่ะ
ครับ
มันเป็นไม้ดีก็เลยเสียดายมัน
อืม
ก็เลยเอามาเฮ็ดครัวเพิ่นก็เฮ็ดฮอดหม้องล้างถ้วยให้ก็ถือว่าดีจ้ะแต่ว่าบ่ทันได้มีเวลาไปเบิ่งหน้างานเองว่ามันเป็นจั่งใด
ครับ
แต่ว่าช่างบ่ได้จ้างเดะค่ะ
ช่วงครัวนั่น
เพิ่นเพิ่นมาช่วยแม่นค่ะช่วงช่วงทำหน้าแล้วก็ทำครัว
อืม หมายถึงว่า ต่อหม้องครัวแล้วก็ห้องน้ำก่อขึ้นอีก
แม่นค่ะ ก็ขึ้นอยู่เพราะว่า
ก็คือ
ห้องน้ำมันเก่ามันก็ยังคันเว้าก็ยังดีอยู่ค่ะ แค่ว่าสมัยแต่กี้เพิ่นอาจจะบ่ได้มีพิถีพิถันนำการสร้างเรือนอิหยังมากมาย
อืม
เพิ่นมันอาจจะพื้นที่พอมันทรุดไปแล้วโดนโดนมันอาจจะเอียงหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันก็พอใช้ได้อยู่
อืม ครับ
อืม
แต่ถ้าในอนาคตข้างหน้าถามว่าอยากทำใหม่ไหมก็อยากทำใหม่อยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็เอาพอมันใช้ได้ไปก่อน
อืม ครับ
รีโนเวทไปก่อนเผื่อในอนาคตเราจะทำแล้วค่อยว่ากัน
ครับ
ค่ะก็เลยนั่นล่ะ แต่ว่าก็สวยอยู่ค่ะ เหลือแต่ว่าเป้าหมายต่อไปถ้า ถ้ามีงบก็จะทำรั้ว
อ้อมเรือนบัด
รั้วรอบพื้นที่
แม่นค่ะ
อืม ๆ ๆให้เป็นสัดส่วนเนาะ
เพราะว่าบ้าน บ้านหนูมันมันมันก็เป็นตาย้านจักหน่อยอยู่ คนมาเพ่นพ่านหลาย
อืม ตอนนี้ก็คือ <clears throat> ยายก็อยู่ผู้เดียว อยู่ปกติของเลา
แม่นค่ะแม่นค่ะ เหลือแต่ว่าเดือนหน้าน้องว่าจะย้ายแล้ว ย้ายมาอยู่กับแม่
อืม
จ้ะ
อืม ก็สิดีแล้วล่ะ มีลูกมีหลานมาอยู่นำแล้ว
เพราะว่าน้องทำงานอยู่กรุงเทพก็อาการกำเริบ panic บ่อยขึ้น แล้วหัวหน้างานเขาไม่ได้เข้าใจกับการเป็นโรค panic
อืม
ก็เลยมีปัญหากับการทำงานหน่อยหนึ่ง
อืม
จ้ะก็เลยว่าซั้นก็มาอยู่บ้านมารักษาตัวอยู่บ้านก่อนเพราะว่าถ้าอยู่นั่นมันน้องน้องมันเป็น panic ตั้งแต่แผ่นดินไหว
อืม
มันเฮ็ดงานเทิงตึกสูงบ่ได้ค่ะบัดนี้เราเหมือนเราเว้าเว้ากับหัวหน้าแล้วว่าเราเป็นโรค panic เด้อขอเฮ็ดชั้นล่างได้บ่คะแบบเขาก็ไม่ไม่ยอมให้ทำ
อืม
จ้ะอาการมันกำเริบบางเทื่อมันก็เฮ็ดงานบ่ได้เต็มมื้อเพราะว่าต้องไปหาหมอตลอดไปรับมีอาการ
อืม
เครียดก็ไม่ได้ ก็เลยก็เลยว่าซั้นก็กลับมาอยู่บ้าน
อืม ครับ
ค่ะ ให้มาอยู่กับแม่
อืม
อาจสิบ่ได้เป็นโรค panic บัดนี้เป็นโรคประสาทแทน
<chuckles> มาอยู่นำกัน
จ้ะ
งาน งานแถวบ้านเราก็สิบ่พอมีอยู่บ่
มีอยู่จ้ะก็เลยว่าจะพา
มีมี
เออ
กัน
ให้ไปสมัครอยู่นำบ้าน
เออ ทำงานแถวบ้าน แล้วก็เรามีบ้านมีที่อยู่แล้ว
แม่นจ้ะ
นั่นแหละ
บัดนี้ก็มาอยู่บ้านก็หลานก็มาเรียนอยู่โรงเรียนแถวบ้านก็บ่ได้เสียเงินหลาย
อืม ๆ
ก็พอได้อยู่จ้ะ
เพราะว่าถ้า ถ้าเรามองว่าอยู่โน่นมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงคือกันเนาะ
จ้ะแล้วบัดนี้นางเฮ็ดงานได้บ่เต็มที่ เหมือนทำได้ไม่เต็มวันก็ไม่ได้เงิน
อืม
ไม่ได้ค่าแรง
อืม
พอพอทำไป week หนึ่งหรือว่าสอง week เงินจะออกใช่ไหมคะ แล้วทีนี้นะมันได้ไม่เต็ม
ครับ
เพราะว่าเรามีมีโรคประจำตัวด้วยมันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบว่าบางเทื่อก็ขาดรายได้ไป ณ ส่วนนั้น
ครับ
ก็เลยกลับมาอยู่บ้านดีที่สุด
อืม
จ้ะก็เลยคุยกันเบิ่งก็เลยนี่แหละค่ะทำการย้ายโรงเรียนก่อน
ก็ไม่แน่เนาะเผื่อว่า อยู่ไปตั้งหลักไปเผื่อมีอะไรทำอาชีพส่วนตัวเจ้าของก็ได้เนาะเพราะว่าเบียร์ตอนนี้ก็ยังรอดูทิศทางอยู่ว่าจะไปทางไหนเผื่อได้ไปทำงานหรือมีส่วนที่
แม่นจ้ะ ก็ก็คุยกับพี่บัสอยู่ว่าในอนาคตอาจจะจะออกมารับงานเอง
อืม
จ้ะเป็นบ่ได้ต้องต้องรับงานเนี่ยดอกเพราะว่าเราก็คันสิเว้าเราก็บ่แม่นสาวๆแล้วล่ะคันสิเว้าเราก็เริ่มอายุหลายแล้ว
อา อา อืม
แม่นอยาก
บางคนเขาอาจจะแนมว่าเรายังอายุน้อยอยู่แต่ว่าสำหรับเราหนูว่าอายุอายุยี่สิบห้าถือว่าเยอะอยู่
สำหรับวงการนี้
แม่นค่ะ
อืม
อยากลองฟอร์มทีมเบิ่ง
อืม
เบียร์ก็เฮ็ดแดนเซอร์ทีม
แม่นค่ะ
ผมก็สิเฮ็ดดนตรีทีมจั่งซี้
อื
คิดว่าสามารถทำได้
มๆๆๆ
แล้วก็อยู่ในพื้นที่บุรีรัมย์ก็เฮ็ดหม้องหนึ่ง อยู่กาฬสินธุ์ก็ ก็ได้จั่งซี้
อืมๆแต่ก็
เพราะว่าเรามีอยู่สองที่ แต่ตอนนี้อยากตั้งโครงอยู่บุรีรัมย์ก่อน เพราะว่า
เออ
เอ่อคนรู้จักเบียร์เยอะมากจั่งซี้
คนรู้จักหลาย
เออ
นะ ผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่
ครับ
อย่างน้อยเราก็ยังมี YouTube เคลื่อนไหวอิหยังที่เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของเราก็แล้วกัน
อืม ครับ
<laughs> ประมาณนั้นล่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าทิศทางอาจารย์บัตรทำงานอ่าขึ้นเล่นดนตรีอาจารย์นักดนตรีนะตอนนี้ก็ถือว่าน้องเบียร์ก็เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว
เต็มตัว
แม่น
สร้างรายได้ได้แล้วเออแล้วก็รู้ทิศทางว่าประมาณไหนเนาะ
ได้แล้ว แม่นครับ
ได้ก็ก็ถ้าว่ามีงานเฮ็ดอีกทางหนึ่งอาจารย์ก็อยู่วงทำไปด้วยแล้วก็เบียร์ก็ทำยูทูบก็ก็ดีนะเรารู้แล้วว่าทิศทางมันไปแนวไหนเอาฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เราสนับสนุนคือเก่าเนาะจั่งใดก็ขอบคุณคือเก่าขอบคุณพ่อๆแม่
ครับ
เอฟ ซี เนาะที่อุ้มชูสนับสนุนนะครับทั้งไอ้บอบอนะครับแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆนำถือว่าได้มาผูกพันฮักแพงแบ่งแยงเอ่อแบ่งปันกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เดี๋ยวเจอกันว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนไปเซอร์ไพรส์ใครนะครับติดตามในคลิปต่อไปมื้อนี้มามาในพื้นที่กาฬสินธุ์แล้วต้องไปให้คุ้มครับ
ครับผม
โอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ